สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราอยู่สตี channel ค่ะเวนค่ะ ทุกคนก็อยู่กับเอิร์ธเองแล้ววันนี้เนี่ย พวกเราก็อยู่ใน map Color Race ค่ะ ไปดูกันเลย
เตรียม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  ตรงนี้องศาดี เนี่ยองศาดีตรงเนี้ย สีดำสีดำ เราขอไม่ไปไกลกว่านี้แล้วกัน เราขอหยุดก่อน อุ๊ยเขาหยุดทันน่ะ สีแดงอ่าถึงชัยชนะแล้วแน่เลย คึบ ทึบ เราต้องค่อยๆนะ ฮึบ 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 ตายละตายละสีขาวสีขาวตรงนี้แหละ อุ๊ยเหลือสองคน my god เขาหายไปไหนเขาตกแล้วเหรอ เฮ้ยงั้นเราก็ชนะได้ดิ เย้ ได้ชนะแล้วหนึ่ง เฮ้ยไม่น่าเชื่อเราจะชนะได้หนึ่งครั้งเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้เอาเส้นนี้แหละ รอบนี้เราจะโล่งมากหน่อยนะทุกคนก็คือวิ่งไปไกลๆก่อนแล้วค่อยหยุดค่อยคิดทีหลังว่าอะไรยังไง ฮึม ทัน ฮยาจืม สีแดงเราแดงนั้นนะทุกคนแดงนั้นอะแดงนั้นคือแดงไหน แดงเนี้ย เตรียมตัวทุกคนไป เราต้องชนะบ้างแหละ สีเหลืองสีเหลืองเหลืองไหนเหลืองไหน เหลืองไหนเหลืองไหนเหลืองนี้ ควรตกลงไปอุ๊ย แล้วแต่นะฉันไม่ไปนะ ขาวขาวไหน ขาวนี้ กลัวไม่ทัน แต่ว่าเขาเขาเช่นใจแล้วเลยอะ ดำ คำถามคือ ดำน่ะดำไหนน่ะ เพื่อนตกเลยเห็นไหมเพื่อน เราไม่สนแล้วเราเข้าใจแล้วอ่าฟิลมินิเกมแหละอ่ะไป เส้นทางนี้แหละฉันเลือกได้ เขียวเข้มเขียวเข้มเข้มขนาดไหน ขนาดไหนขนาดไหน ก็ให้คิดทีหลังแล้วกันอุ๊ยอยู่พอดีเป๊ะเลยอะ ไม่น่าเชื่อเลยวะว่าไหม ว่าเราจะรอดน่ะ อยู่สีนะ อุ๊ยตายละ หยุด หยุดคิดอย่างนั้นนะ นี่มันของฉันออกไป ไปกันเถอะ เพื่อน
It's raining tacos from out of
รู้ไหมเพื่อนเมื่อกี้ลิขสิทธิ์แรงนะ ไม่แน่ใจว่ามาจากที่ไหนเลย เริ่ม อุ๊ยทำไมคนเราวิ่งไวจังอ่ะเขามีสัตว์เลี้ยงแน่เลย สีดำตรงนี้ก่อนแล้วกันไม่น่าทันอ่ะดูทรง หนึ่งศูนย์ปึ๊บ สีเหลือง yellow มะม่วง mango มีดอีโต้อะไรอีก พร้อมนะ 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 ไม่รู้เขาวิ่งเร็วเพราะอะไรแต่เรากินแตงโมดีกว่า สีเหลืองขออยู่ตรงนี้ นั่นไงโดนเด้งขึ้นบนละ เราจะขออยู่แบบเงียบๆนะคะ อยู่แค่นี้ก็ได้อะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าว่าย สีเหลืองแล้ว สีเหลืองแล้ว สีเหลืองแล้วอะ เขาชนะไปแล้วคนหนึ่ง เราก็แค่ตามไป แบบชิวๆปึ๊บ นักกีฬาเข้าที่ระวังไป นักกีฬาระวังนะ นักกีฬาอยู่ที่สีชมพู ใครจะไปใครจะแซงอ่าเก่งมากนัดอย่างนั้นแหละถูกต้อง สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าปะ มุ่งหน้าระวังไป อ่า อ๋อโดดมันไวกว่านี้เองถึงว่า เห็นคนกระโดดกระโดดบ่อย อ้าย มี โดดปึ๊บ ปื้ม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  ปื้ม ระวัง ปูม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  สีเหลืองได้ไหม สีเหลืองขอหยุดแค่ตรงนี้ อือหือ สีเหลืองอีกแล้วเหลืองอีกแล้ว เหลืองอีกแล้ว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 เหลือง วี วิว เขาบอกสีส้มรอบนี้เราจะรอบคอบขึ้น โดยการเราจะไม่ไปไกลกว่านี้นะคะเพราะถ้าไปไกลกว่านี้จะตายนะคะ เขาหยุดแค่นี้พอรู้ว่าไปไม่ถึง ใช่ว่าเธอไปไม่ถึงวันนัด <laughs> พอรู้ตัวแล้วย้อนกลับไม่ทันไงไปเลย มาลาลาลายเกือบตายฮึบไอ้ไอ้ยะ
งั้นก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย